สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ คลิปนี้จะพามาดูคันนี้ค่ะ เป็นรถยาวนะคะ คันนี้ไม่ใช่รถดำเป็น Isuzu โรเบอค็อป 4HK หัวตอนเดียวนะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นกระบะ พื้น เป็นกระบะคาโก้เนาะ ตัวนี้จะเป็นกระบะปีเนียมของนอกเลยนะ ตัวนี้ ลูกค้าจะให้เว้นช่องว่างใส่เครน เว้นให้ลูกค้าประมาณ 80 เซนนะคะ ลูกค้าจะเอาไปใส่เครนเองคันนี้ อันนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วนะ เหลือฝาครอบน็อต ลูกค้าไม่แต่ง กระจกเล็กนะคะ ตัวนี้ไม่ใส่นาซ่านะ ก็แต่งประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆคันนะคะว่าสเปคคันนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นโรโบคอปหัวตอนเดียวนะคะ เครื่อง CHK 210 Common Rail Turbo Inter นะคะคันนี้ ภายในนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงแว็กนะคะ ถ้าลงแว็กจะเงาสวยกว่านี้เยอะ อันนี้คือเพิ่งล้างเสร็จ ยังไม่ได้ลงแว็กภายในนะ ยังไม่ได้ลงแว็กภายใน เดี๋ยวพาดูกัน อันนี้ก็สวยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าลงแว็กมันจะเงาสวยกว่านี้อีก ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะคันนี้ รอลูกค้ามารับนะคะ อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เว้นไว้ประมาณ 80 เซนนะคะ ตัวนี้ ช่องเป็นช่องใส่เครนตัวนี้ กระบะตัวนี้เป็นปีเนียมนอกนะคะ ความสูงของฝา น่าจะอยู่ 40 เซนนะ 40 เซนน่าอยู่ไม่ถึง 50 เซน ตัวนี้ 40 เซน ความยาวตัวนี้อยู่5 เมตร 40นะคะ ความยาวกระบะ5 เมตร 40เป็นคัสซีนอกนะคะ ตัวนี้เป็นถังทิฟฟี่ ใส่เป็นท่อเอส เลดนะคะ ปลายไทเท เป็นคัสซีนอกนะคะโรบอคอปคัสซีของเขาจะเป็นสไตล์ รูแบบเป็นแถวอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือสเปคของโรบอคอปเลยนะคะ ถ้าเป็นคัสซีนอกก็คือคัสซีมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคัน คัสซีสวยตลอดเส้นเลยนะคะ คันนี้คัสซีใหญ่เสมอ อันนี้ปลายคัสซีนะคะ ปลายสุดท้ายสุด ทำเป็นสีบรอนซ์ทั้งกระบะทั้งหัวเลยนะคะ สีบรอนซ์ เล่นลายเหลืองเขียวชมพูแดงนะคะ กระบะปีเนียมตัวนี้สวยมากของนอกนะคะ ตัวนี้ไม่มีบุบ ถังน้ำมันก็เป็นสไตล์ของโรบอคอปเลยนะคะ เป็นถังของเขาอย่างนี้ ถ้าเป็นโรบอคอปจะเป็นถังน้ำมันตัวนี้เลยนะ ช่องใส่เครนนะคะ 80 เซนเว้นให้ลูกค้าไปใส่เองนะคะ ตัวนี้เรา ลูกค้าต้องการใส่เองนะคะ เดี๋ยวพาดูข้างในอีกฝั่ง ภายในของ ฝั่งคนนั่งนะคะ อันนี้คือทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือลงแว็กอย่างเดียวค่ะ ภายใน เบาะเป็นดำด้ายแดงนะคะ เบาะดำด้ายแดง ใครสนใจโรบอคอปรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถล่องรถยาวหรือรถแบบสเปคนี้หรือว่าจะเป็นดัมนะคะ CHK มีว่าง อยู่ เป็นหัวตอนเดียวจะเป็นว่างอีก2คันนะคะ หัวแคปก็จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ เป็น CHK หัวแคป แต่ที่อยู่ในอู่แล้วยังว่างอยู่ ยังมีอยู่2คันนะคะ รถ โรเบอค็อป 4HK หัวตอนเดียวนะคะ 210 Common Rail Turbo Inter นะคะ ใครสนใจรุ่นนี้ มีว่างอยู่2คัน สั่งได้ที่อู่นะคะ จะทำสไตล์ไหนก็โทรมาสอบถามราคาก่อนได้ คลิปนี้ลากันไปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ